สวัสดีค่ะ กิฟค่ะ วันนี้นะคะ กิฟจะพามาชมรถจากแดนสุภระนะคะ นั่นก็คือ Subaru XV สองจุดศูนย์ ไอ ปี สองพันสิบสี่ ค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับสีพิเศษ นั่นก็คือสีชาไทยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวกิฟจะพาชมบอดี้ภายนอก บอดี้ภายในกันนะคะ เริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ ก็มาพร้อมกับไฟซีนอนดวงโตนะคะ กระจังหน้าของเขาก็จะเป็นโครเมียมสีเงิน ตัดกับสีดำ แล้วก็ตัวรถทำให้โดดเด่นมากยิ่งขึ้น ตรงกลางของเขานะคะ นั่นก็คือเป็นโลโก้คล้ายดาวลูกไก่นั่นเองนะคะ นั่นก็คือเป็นสัญลักษณ์ของซูบารุนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราชมข้างๆกันต่อค่ะบอดี้ด้านข้างของเขานะคะ ซุ้มล้อจะเป็นสีดำด้านนะคะ ทั้งสี่ล้อ แม็กของเขานะคะ ก็เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงาน เป็นแม็กดีไซน์ two-tone หน้าเงาค่ะ ห้าก้าน ขอบ สิบเจ็ด นะคะ รุ่นนี้ กระจกข้างนะคะ ของเขาก็เป็นกระจกไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี ค่ะ ด้านบนหลังคานะคะ จะมี rack อยู่สองข้างนะคะ เพื่อขนย้ายสัมภาระนั่นเองนะคะ อย่างที่กิ๊บบอกคันนี้มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ในเรื่องการขนย้ายเป็นหน้าที่ของเขาค่ะ ด้านหลังจะมีสปอยเลอร์ ตรงนี้จะเป็นไฟเบรก ไฟเบรกจะเป็น แอล อี ดี ไฟ แอล อี ดี จะมี สาม จุดก็คือด้านบน ด้านข้าง ซ้าย ข้างขวานะคะ ไฟดวงใหญ่เขาเรียกว่าฮาโลเจนค่ะ ด้านล่างจะมีไฟทับทิม สาม จุดนะคะ ฝั่งซ้าย ฝั่งขวา แล้วก็ตรงกลาง ด้านหลังของเขาก็มาด้วยโลโก้ซูบารุก็คือดาวลูกไก่นั่นเองนะคะ ตรงนี้จะมีคำว่า Subaru All Wheel Drive นั่นก็คือชื่อของเขาแล้วก็มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ All Wheel Drive ค่ะ ฝั่งนี้ เอ็กซ์ วี ก็คือชื่อรุ่นของเขานั่นเองนะคะ ด้านท้ายของเขาคือกว้างมากๆค่ะ สามารถวางสัมภาระได้เยอะถุงกอล์ฟได้กระเป๋าใบใหญ่ได้ ตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของยางอะไหล่แล้วก็อุปกรณ์ฉุกเฉิน จะสามารถหยิบง่ายกว่ารุ่นอื่นเพราะว่าอยู่สูงค่ะ Subaru เอ็กซ์ วี คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบนอนให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า มาพร้อมกับระบบส่งกำลังอย่างต่อเนื่อง LINEARTRONIC เอกสิทธิ์เฉพาะ พัฒนาขึ้นเพื่อรถขับเคลื่อนสี่ล้ออย่าง Subaru เอ็กซ์ วี ค่ะ คนไหนนะคะ ถ้าดูคลิปวิดีโอคลิปแล้วไม่ต้องมาดูคันจริงๆก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูไปพร้อมๆกับคลิปได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยเม็ดอาร์คหรือสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานนะคะ ยังอยู่จุดเดิมทุกจุดเลย เพราะว่ารถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำที่สำคัญมือเดียวไมล์น้อยสุดๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบอดี้ด้านในกันต่อ ตอนนี้นะคะกิวก็เข้ามานั่งภายในห้องโดยสาร Subaru XV เรียบร้อยค่ะ นี่เลยค่ะกุญแจของเขาเป็น Keyless Entry นะคะ สามารถล็อกรถ เปิดท้ายกดตรงนี้ได้เลยนะคะ ใช้งานง่ายค่ะ เพราะว่ารถญี่ปุ่นเขาจะออกแบบมาให้ทุกอย่างใช้งานสะดวกแล้วก็ทนทานค่ะ แอร์ของเขานะคะก็จะเป็นแอร์ออโต้นะคะ สามารถปรับอุณหภูมิได้ดั่งใจเราเลยนะคะ ภายในของเขาคันนี้นะคะ จะตกแต่งด้วยโทนสีดำค่ะ สีดำแบบสปอร์ต เวลามองมารู้สึกแบบคลาสสิกมากๆเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็น insert โครเมียมสีเงินเพิ่มความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เบาะที่กิฟนั่งนะคะ จะเป็นเบาะหนังแท้สีดำตัดเย็บด้วย ด้ายสีเทาเพิ่มความโดดเด่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตรงเบาะของเขานะคะ ก็จะมีปีกเบาะตรงนี้ค่ะ เพื่อโอบรับกับสรีระของเรานะคะ เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น เวลาเรานั่งรู้สึกแบบมั่นใจ พวงมาลัยของเขานะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ หุ้มหนังสามก้านค่ะ ฝั่งขวามือจะเป็น cruise control นะคะ เป็นระบบควบคุมความเร็ว สามารถปรับตรงนี้ได้เลยและใช้งานได้เลยนะคะ อยู่ฝั่งขวามือนะ ถ้าเป็นฝั่งซ้ายของเราก็จะเป็นรับสายวางสายโทรศัพท์ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็น paddle shift ค่ะ เป็นการเปลี่ยนเกียร์จากพวงมาลัยนั่นเองนะคะ และที่สำคัญคันนี้คือเลขไมล์น้อยมากๆ ไมล์แท้แน่นอนค่ะ หน้าจอของเขานะคะจะเป็นหน้าจอขนาด หกจุดห้า นิ้วนะคะ เป็นหน้าจอสัมผัส เป็นเครื่องเสียงของ Kenwood Kenwood นี่เขาติดตั้งมาตั้งแต่โรงงานป้ายแดงนะคะ เจ้าของเดิมไม่ได้มาแต่งหรือทำอะไรเพิ่มนะคะ Kenwood นี่คือเขาติดมาตั้งแต่โรงงานป้ายแดงของเขาเลย จะเป็น touch screen เข้าไปเลือกเมนู ดูหนังฟังเพลงเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ Navigator ตรงนี้ได้เลยนะคะ ใช้งานง่ายค่ะ หน้าจอเขาค่อนข้างลื่น รุ่นนี้นะคะ เจ้าของเดิมติดกล้องหน้ามาให้ด้วยค่ะ สามารถใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะคะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ ซี วี ที เป็นเกียร์ที่เขาใช้สำหรับรถที่เป็นช่วงล่างแบบขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ เกียร์พวกนี้จะเหมาะมากๆเลยสำหรับรถที่ชอบใช้ความเร็ว สมรรถนะช่วงล่างที่แบบหนึบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมาะมากๆเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ถ้าคนไหนกำลังมองหา SUV Crossover ห้า ที่นั่ง Subaru XV คันนี้คือตอบโจทย์มากๆค่ะ เพราะว่าของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสมรรถนะความปลอดภัยของเขาก็มาครบทุกอย่างเลย แล้วก็ยิ่งในเรื่องของช่วงล่างมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ All Wheel Drive แล้วไปได้ทุกสภาพถนนเดินทางใกล้หรือไกลก็หายห่วงค่ะ ถ้าคนไหนสนใจนะคะ เข้ามาชมคันจริงๆกับเราได้ที่ Open Road นะคะ หรือติดตามเราช่องทางต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok YouTube ไลน์ Official นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสาร หรือคลิปวิดีโอใหม่ๆจากเรานะคะสำหรับวันนี้กิฟกับ Subaru XV ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
หากต้องการขายรถยุโรปราคาดี ไม่กดราคา OPENROAD THAILAND รับซื้อด้วยหัวใจ สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า และ ศูนย์ หก ห้า หก เจ็ด หก แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หรือสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนได้เลยค่ะ คิดถึงรถ คิดถึงเรา OPENROAD THAILAND